สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาลงไปแจกของเล่นนะครับ ก็จะมีเอ่อ เซตเหล็กธรรมดานะครับ แล้วก็มี อาร์ เก้าสาม ไอ เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ยากระสุนนิดหน่อยนะครับ ใครยิงแตกก็เอาไปเนาะ ก็จะเริ่มมาสุ่มวาร์ปกันเบยฟึบ โอ้ยยังไม่ได้เตรียมอาวุธระยะประชิดมาด้วย เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไปเอาอีกจอหนึ่งออกเกมนะครับผมมันแหลกมันแหลก เพราะอันนี้ไม่ได้ใช้ตัวแอดมินเล่นนะครับ ใช้ตัวเด็กเล่น <laughs> นี่นี่นี่ โอ้ยยินเสียงปืนหรือเปล่า เออ นั่นชื่อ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 นั่นไง โอ้โห เป็นขบวนการเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ทำธุระนะครับ แล้วนี่ใครเนี่ย เรียบร้อยยิงตายแล้วหนึ่งตัว นั่นอีกอีกหนึ่งคนนะครับอุ้ยกูยิงที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับ ได้สองศพแล้วสองศพแล้ว ไปเด้ เย็ดเป็ดลูกอีก อู้นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย เอา เอาชิบหาย <laughs> โดดไปโดดมาอย่างกับลิง กูออกจากที่นี่ดีกว่าไอ้เหี้ยคนเยอะชิบหายเลย อีกวะ หมดแล้วมั้ง เหี้ยได้อะไรมาบ้างเนี่ย ไซก้ากระสุนไม่มีโอ้โหชีวิต เดี๋ยวบนบาเร็วกระสุนไม่มีโอ้โห เจ๋งสุดๆนะครับอย่างนี้ได้นี่มาตบซอมบี้นะครับ <laughs> มันจะตาย เมื่อกี้ที่เราเจอคนบนเขาก็น่าจะพวกเมื่อกี้นะครับที่ยิงตายไปเมื่อกี้ นะ ไม่ใช่กูเดินเดินอยู่หลับปึ้ง เสียงปืนเนี่ยมาแล้ว ได้ยินแต่เสียงปืน แต่ไม่มีตัวเหี้ยอะไรเนี่ย วางของแป๊บนะ นี่มัน มาถูกทางเหรอวะ เราไม่มีจุดมุ่งหมายนะครับคราวนี้ <laughs> ไม่มีไม่มีจุดมุ่งหมายในการฟาร์ม หนังล่วงอีก ของเยอะชิบหาย จุดมุ่งหมายคราวนี้เรามายิงคนเล่นนะครับผม เมื่อกี้เท่นั่นมันมีปืนนะเราตายห่าไปแล้ว ไอยูยูเฮียอะไรวะใช่ปะ ยูอะไรวะ ยูอะไรอ๋อ A D O N G อุ้ยอุ้ย เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ดับเลยดับเลย แม่งได้ยินเสียงสไนแม่งแห่กันมาแน่เลยวะเดาอะ กูเดาไว้เลยนะมันต้องเรียกเพื่อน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 มีสไนมาลงมายิงหน่อย อืมจึบจึบจึบ มีซอมบี้ว่ะ อุ้ย คนเดินอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครยิงกูวะ เนี่ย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  อุ้ย เอส วี ดี นะครับ ใช่เลยเสียง เอส วี ดี นะครับก็โอ้โหไม่จบอันนี้ไม่จบ หันหลังไม่ได้เลยนะ มามาดูเลยอืมยางยาง แม่ หันหลังไม่ได้อู้นั่นก็ใครอีกกันเนี่ยเนี่ยโอ้โหสองคน เดี๋ยวกระตุกโอ้โหสามโอ้โห ไม่น้อย ได้เวลาชาร์จแล้ว อยู่ตายไหมเนี่ยเฮียมีคนเดียว มันมีทั้งสไนมีทั้งพวกเล่นกลธรรมดา หลายกลุ่มเลยเอาเฮียหายไปไหนหมดนั่นไงที่เจอแวบๆเมื่อกี้แวบๆ ข้างหลังไม่มีใช่ไหมโอเค จะได้เข้าข้างหน้าอย่างสบายใจนะครับ <laughs> เล็งหัวอย่างสบายใจเลยนะ เชี่ยตกใจเสียงตีนตัวเองใช่ โอ้ยฝนตก เฮ้ย เอส วี ดี ข้างบนนั้นน่าจะขึ้นไปเก็บเลย แม่งวอนที่ผายเลยทำไมเมื่อกี้มีคนเดียวที่เรายิงกันเมื่อกี้นะอีกสองไปไหนวะที่เห็นแบบๆ มันเจอบอสตบไปยังวะ ขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า มันเออทางขึ้นอยู่นี่คือเจอแล้วเจอแล้ว เจอการไอสัตว์อยู่ข้างบนได้ได้ได้ ไม่รู้มันหนีไปยังนะมันหายไปเลย เรายิงสวนกลับไปหน่อย ไม่โดนด้วยมั้งหนังที่ยิงสวนไปมันเสือกหายไปเฉย ฟึบฟึบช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 ึบ ไม่มีว่ะ ไปไหนวะ มันไปไหนแล้ววะ ในนี้บอสเกิดนะครับ <laughs> อย่าอย่าไปแยมดีกว่า มันอยู่แถวเนี้ย นี่มันยิงเราแถวนี้นั่นแหละมันยิงเราตรงมุมนี้ใช่เลยแต่ มันหายไปแล้ว มุมนี้ส่องเห็นคนบ้างวะ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย มีแต่ซอมบี้ เออ หลอนไปเองแล้วกู หลอน หลอนละ เห็นต้นไม้เป็นคนโอ้โหชีวิต โอ้ยเนี่ยคนของจริงเลย โอ้โห มี เอ็ม ไอ ด้วยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้การเหี้ยมันมาหลอยหลัง มาหลอยหลังแบบนี้ มาคนเดียววะ เฮ้ยอยู่ยากอยู่ยาก หาที่ซุ่มก่อนมันนึงจะโยนของกากาขยะทิ้งก่อน เค ไปเลย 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 เดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกัน ได้ที่แล้ว อู้ฮันนี่ ยานะครับ เอามาหน่อยหนึ่งแล้วกัน แล้วเอาฮันนี่ขยะใส่ไปแทนนะครับ เอ็ม ที วี เก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยมีของเผื่อเอามาลงใหม่นะครับ ก็ ว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าไอ้เหี้ยนี่วะ เอ่อ พอพอ โอ้ เมื่อกี้เสียงปืนเกิดขึ้น ไอ้เหี้ยกูยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เอาละครับ อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เราจะมายิงมันกันนะครับ เมื่อ นี่เลย ตายง่าย แล้วมันอยู่ตรงนั้น โอ้โห นี่ไง นี่ไง นี่ไงที่บอก เรียบร้อยอีกหนึ่งนะครับ มันมีอีกหนึ่งตัวเว้ย อุ้ยนี่ไง เอส วี ดี ไอ้นี่ที่เราเจอเมื่อยิง ที่มันยิงเราตอนนั้นอะ หืม ของเยอะอยู่นะเนี่ย แต่เป็นของที่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เผื่อฟุกโดน <laughs> เผื่อฟุกโดน ตามไปเก็บ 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 นี่มันวิ่งกลับมาวะ นี่แม่งกลับมาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้อย่าเพิ่งมากวนตีนกูตอนนี้ อยู่ตรงเนี้ย เหี้ยหาย โอ้โห กูจะตายเพราะตก ตกเนี่ยแหละครับ เดี๋ยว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  อย่ามายุ่งกับกู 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 โอ้ย โอ้ย อ่า โอ้ย ขอกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลงใหม่ เดี๋ยวมาลงใหม่ ไปเก็บของก่อน ไปเก็บของก่อน เอาละครับ มาใหม่แล้ว มาใหม่แล้ว เราเก็บของเสร็จแล้วก็มาใหม่กันเลยนะครับ ที่วาร์ปเดิม ตรงกลาง คิดว่าไม่มีคนหรือเปล่า บริเวณเดิมเลยนะฮะ ถ้าเกิดโดนยิงตายนี่มันต้องแปลกนะ แถวนี้คนเยอะอยู่นะ จากที่เจอเมื่อกี้นะครับ เห็นเห็นจะพอเห็นชัดเจนนะครับ ว่าแถวนี้คนเยอะอยู่ ที่ฝนตกมันทำให้แหลกว่ะ ไม่เฟี้ยวเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปใหม่นะครับ เออ นี่ฝนไม่ตกเนี่ยลื่นเลย ชึบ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  เอาอีกแล้ว มันไม่ได้เชิงแหลกหรอก แค่มันฝนมันนะ มันคานตาที่ผ่านเลย อุ๊ยเจอคน อุ้ยสาม เฮ้ยไม่ตายว่ะ โดนสองไม่ตายสอง นี่แหละ ตายไหมล่ะมึง ยิงใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งลอยหลังกูแน่เลยว่ะ นี่ว่าละ ตายอีกหนึ่งครับ ตายอีกหนึ่งครับ ไอ้นี่มันไปไหนอ่ะยิงตายแล้วเหรอวะ ไม่ นั่นไง ไหนไม่ตายมันอยู่ไหน มันยังไม่ตายแล้วมันอยู่ไหนวะ เอาไอ้เหี้ยหาย อะไรเนี่ย ทิ้งเพื่อน โอ้ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ อืม ตาฝาด ตาฝาด ทิ้งเพื่อนเลยเว้ย อะไรเนี่ย แก๊งเดิมมะเนี่ย <laughs> ทิ้งเพื่อนเฉยเลย นั่นไงเจอแล้วยังไง แหม อ้อมไปหลังเลยนะครับ เฮ้ย เดินชนยิงตาย ใช่คนเมื่อกี้ปะวะ อ๋อ ไม่ได้โดน ดีเจบายเสียงเมื่อกี้เสียงอยู่แถวนี้นะครับ เสียงปืน ตอนนี้เวลาก็ห้าทุ่มแล้วนะฮะ อุ้ยนี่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 อุ้ยเกือบตายโอ้โหดีเจบาย โอ้สองคนเลยข้างล่างเห็นเมื่อกี้ไหนไหนเห็นไหมเห็นไหมสองชื่อเลย อ๋อไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ต <laughs> เดี๋ยว โอ้มากับมากับโอ๊ตกากนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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  เป็นคนเดียวไอสัตว์ยิงเป็นคนเดียวเหรอ ไอโอ๊ตไปไหนวะแม่งมาหลอยกูแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีคนเดียวต้องเล่นอย่างเล่นอย่างระมัดระวังเหรออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โดนไปหนึ่งดอก โอ๊ตหายแล้วนี่นี่เหี้ยโอ๊ตอยู่นี่นี่นี่ กากโอ๊ตนะครับ มันล่อเรานะครับเพื่อให้โอ๊ตมายิงนะครับ ไอ้เย็ดเป็ดยิงกู ไอ้โอ๊ตมันก็ไม่ขึ้นมาสักที โอ๊ตโอ๊ต มึงอยู่นี่กูรู้ อุ้ยกูแตกเลย <laughs> โอ้ยพี่โอ๊ตเรา